แต่สิ่งที่ผมแบบตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะว่าเช้านี้เนี่ยผมมาเจอนะครับว่า นี่นะครับเพื่อนๆ ใบเขาเป็นด่างเขียวนะครับ ออกเป็นด่างเขียวนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนลุงติ่งนำเพื่อนๆมาชมพลูด่างนะครับซึ่งเป็น ไม้ด่างที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับผม คือในช่วงที่โควิดสักประมาณ เดือนพฤษภาเมษาที่ผ่านมานะครับ เมื่อมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยผมก็เลยแบบ เดินรอบบ้านแล้วเห็นว่ามีพลูด่างอยู่จำนวนมากนะครับ ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ผมก็เลย หาใบที่สวยๆนะครับ เนี่ยฮะบางต้นก็ขึ้นแบบต้นไม้เกาะเกี่ยวไปนะครับผมก็เลย หาใบที่สวยๆพวกนี้นะครับ มาลงกระถางไว้นะครับ ลงไว้ ในกระถางเล็กๆๆๆและเก็บไว้ในเรือนเพาะชำนะครับเพื่อนๆซึ่งพลูด่างพวกนี้มีอยู่เยอะมากนะครับขึ้นอยู่เองเต็มไปหมดนะครับผม เลื้อยไปตามพื้นนะครับผมก็เลยเลือกใบที่สวยๆของเขาเนี่ยนะครับ ไปลงไว้ใน กระถางชำนะครับแล้วสิ่งที่ผมพบก็คือมีความแปลกมากนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมที่ ผมเพาะไว้นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆใบที่ผมคัดสวยๆมาผมก็จะเอามาลงกระถางไว้นะครับแล้วตอนนี้เขาก็กำลังโตดีเลยนะครับผม หลากหลายนะครับผม เป็นพลูด่างสวยๆนะครับ ไหลยาวลงพื้นบ้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่สิ่งที่แบบผม ถึงกับว้าวเลยนะครับเช้านี้เพราะว่า ผมมาดูต้นพลูด่าง มาดูพลูด่างต้นนึงนะครับผมที่แบบ ได้เพาะไว้นะครับ เป็นพลูด่างที่แบบตอนนั้นใบเขาประมาณสีทองทองครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ผมก็จับมาลงกระถางเพราะสีเขาสวยมากนะครับ เขาน่าจะคล้ายฟิโลเดนดรอนสีทองอันนี้นะครับอันนี้ก็ชำมาพร้อมๆกันนะครับ ฟิโลนี่เขาจะใบยาวๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับก้านจะอวบๆสีชมพูใช่ไหมครับแต่พลูด่างสีทองต้นนี้เนี่ย ใบเขาแบบสวยนะครับสีทองนะครับ แต่สิ่งที่ผมแบบตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะว่าเช้านี้เนี่ยผมมาเจอนะครับว่า นี่นะครับเพื่อนๆ ใบเขาเป็นด่างเขียวนะครับ ออกเป็นด่างเขียวนะครับ ใบสีแบบ เลมอนทองทองแล้วมีด่างเขียวนะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับผมทะลุไปที่หลังใบเลยนะครับ ผมดูหลังใบเขานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แล้วยังมีด่างขาวอยู่ในใบเดียวกันด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ คือแบบสวยมากเลยนะครับเห็นแล้วแบบโอ้โหว้าวเลยครับ นะครับมีหลายใบเลยนะครับผมที่ออกมาเนี่ยครับอย่างใบนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นด่างขาวแบบ โอ้โหสวยมากครับ แต่ถ้าเป็นด่างเขียวเนี่ยผมว่าสวยจริงๆแล้วครับเนี่ย เห็นไหมที่ขอบนะครับ เป็นด่างเขียวนิดๆนะครับ ผมก็เลยโอ้พลูสีทองมีด่างด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ด่างเขียวเห็นไหมครับเพื่อน นี่นะครับ ทะลุไปหลังใบเลยนะครับเห็นไหมครับ สวยมากๆครับเนี่ยฮะใบนี้คู่กันเห็นไหมครับ ใบขวาเนี่ย จะเป็นด่างเขียวนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นด่างขาวนะครับ เนี่ยนะฮะส่วนใบที่ถัดขึ้นมาก็จะเป็นด่างเขียวนะครับ ส่วนใบนี้กำลังออกมายังไม่เห็นรอยด่างนะครับ เนี่ยครับ ผมคิดว่าโอ้โหสวยจริงๆครับ เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อน พอเป็นแบบสีทองทั้งหมดแต่ อยู่ๆมีใบหนึ่งด่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันทำให้รู้สึกแบบ สร้างความสวยงามได้มากเลยนะครับเพื่อน เพื่อนๆที่บ้านมี แบบนี้บ้างไหมครับถ้ามีก็ บอกมาบ้างนะครับว่า พลูใบสีทองเนี่ย มีความด่างเขียวด่างขาวได้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าปกติแล้วเนี่ย พลูด่างเนี่ยก็คงมีความด่างง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ใบสีทองใบนี้แล้วมีด่างขาวด่างเขียวเนี่ยสวยนะครับ เพราะถ้าเป็นเจ้าปกติแบบนี้นะครับ ก็เป็นใบเขียวที่เป็นด่างขาวด่างเหลืองอยู่แล้วถูกไหมครับเพื่อนๆมันก็คงไม่แปลกอะไรส่วนอันนี้ก็คือลายแบบหินอ่อนหินอ่อนใช่ไหมฮะ ก็เป็นปกติ แต่พอเป็นสีทองมิ้นๆนะครับ แล้วมาโชว์ความด่างอย่างนี้เนี่ย สวยจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองแบบ วางข้อเขาดูนะครับว่าเขาจะเก็บความด่างสวยๆแบบนี้ไว้ได้เยอะไหมครับ นี่นะฮะใบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นด่างเขียวแบบ นิดๆนึงนะครับ เพิ่มนิดนะครับเพื่อนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ด่างสวยเลยนะครับ ใบสีแบบเลมอนเหลืองๆหวานๆแล้วก็มีด่างป้ายออกมานิดนึงนะครับ สวยงามเลยครับ เหมือนจะเป็นพลูสีทองแล้วก็มีป้ายอะครับ อารมณ์นั้นเลยนะครับสวยมากๆครับ มีทั้งป้ายขาวป้ายเขียวนะครับเนี่ยฮะ เหมือนสองใบที่ติดกันสองใบนี้นะครับ ใบหนึ่งป้ายขาวใบหนึ่งป้ายเขียวนะครับ สวยมากๆครับ เดี๋ยวผมคงเฝ้าดูเขาต่อไปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาสอาจจะแบบลองขยาย เขาเพิ่มดูนะครับ อันนี้คือแบบ ตื่นเต้นนะครับวันนี้ที่ได้เจอต้นไม้สวยๆข้างบ้านนี่เองครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีพัฒนาการหรือทำการขยายเพิ่มหรือยังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเขาจะมีเบบีข้างล่างด้วยนะครับใบจิ๋วเห็นไหมครับเพื่อน นั่นฮะมีความด่างเขียว นิดนึงนะฮะอยู่กลางใบนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเบบีเลยนะครับใบจิ๋วเท่าปลายก้อยนะครับ ก็ด่างโชว์อยู่นะครับผมก็แบบตื่นเต้นอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีพัฒนาการยังไง กลับมาอัปเดตกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอลาไปด้วยความสวยของเจ้าพลูด่างสีทอง พลูสีทองด่างนะครับผม เท่านี้ก่อนนะครับดูครับด่างเขียวสวยมากวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ